ซ้ายไปขวามาผู้ใดที่อยากอัน ฮู้วิธีเนาะแบบง่ายๆทุกคนบ่ต้องปวดหัวเฮ็ดแนวใดแบบให้มันถูกใจลูกค้าเนาะลูกค้าอยากได้ตีนอยู่ในหั้นในนี่เนาะเราสามารถจัดให้ตามลูกค้าได้ลูกค้าอยากอยู่เซิงข้างเลยบ่อยากอยู่อั่นทางข้างจักหน่อยบ่หรือแบบใดนะเออเราจะมาเบิ่งเนาะเบิ่ง ไลฟ์นี้แหละคลิปนี้แหละทุกคนแบบง่ายๆเนาะเอ่ออันนี้ มันจะกวมได้ทุกไซส์เลยกับแม่นเนาะสูตรตัวนี้เออกวมได้ทุกไซส์เลย ก็ขาดบ่ได้เนาะขาดบ่ได้ก็คู่มือเล่มนี้นี่คู่มือเล่มนี้ ตัวนี้จะมีย้ายตัวนี้ลงมาแต่ซื่อเนาะเพราะว่ามันไกลเออญาติ เอฟ ซี บ่เข้าใจเลยจะย้ายลงมาไกลๆเอามาเป๊ะซิเลยเด้อทุกคนเด้อนี่ลูกค้านุ่งขวา นุ่งขวาไปซ้ายเนาะใบชิ้นตัวนี้จะเป็นใบเบื้องขวาบัดนี้ ชิ้นทางนี้จะเป็นใบเบื้องซ้ายเนาะนี่ ใบเบื้องขวาใบเบื้องซ้าย ขั้นตอนที่หนึ่งเฮ็ดตามปึ้มก็ได้เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดที่ได้ปึ้มไป วางเกล็ดเหล็กก่อนจากตัวนี้ประมาณ สองสาม นิ้วเด้อ นี่ประมาณ สองสาม นิ้ว แล้วแต่ถ้าว่าลูกค้ามักเพียงข้างเนาะมักบนโตตีนนี่เพียงข้างเลยก็ให้เอาประมาณนิ้วนึงเด้อทุกคนเด้อหรือนิ้วครึ่งเนาะ แต่ถ้าตัวนี้มันก็จะยับไก่ออกจากหน่อยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเกล็ดท้ายเราจะลงเกล็ดท้ายก่อนเด้อลูกค้าดูเบื้องขวาเอา แม่หนูจะขีดเราจะยับเข้ามาให้ลงเกล็ดเบื้องขวาก่อนขั้นตอนที่หนึ่งนี่วางเกล็ดทับอิฐอยู่ซินเบื้องขวาห่างจากบอนตัวตีนประมาณสองหรือสามนิ้วเนาะนี่ห่างจากจุดนี้ห่างจากจุดนี้นี่แหละประมาณสองหรือสามนิ้วเออ หลังจากนั้นถ้าว่างแล้วเนาะจะไซส์อย่างกะยาเด้อทุกคนเด้อจะไซส์อย่างกะยาเนาะไซส์ แอล เก้าเจ็ดเก้าเอิ้นท้าย สามสิบ สามเอ็ด สามสองเนาะท้ายสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดท้ายอย่างกะยาเนาะเฮาเฮามาวางเกล็ดเหล็กก่อนลงแบบนี้เออ จะแนะนำแบบง่ายๆเลยขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สองนี่ สองเนาะสองวางเกล็ดที่สองแม่นเอาท้ายหารให้สองนี่ เอาท้ายท้ายเท่าไหร่กะยาเนาะ ท้ายเท่าไหร่กะยาหารให้สองตัวนี้จะเอาลง อันนี้หน้าเดี่ยวจะกวมในทุกๆไซส์เลยเนาะเฉพาะซินโตตีนชงคางบอนโตตีนนุ่งขวาไปซ้ายเออ ท้ายหารให้สอง ท้ายเท่าไหร่ก็อย่าหารให้สองได้เท่าไหร่แล้วก็ขีดออกมาเนาะ นี่ทางบ้านแม่หนูก็ฝนเริ่มตกเลยได้บัดนี้ขั้นตอนต่อไปเออขั้นตอนที่ สาม เออซอกห้องกลางก้นเนาะซอกตัวนี้ห้องกลางก้นก็เอาห้องนี้หารในสองหรือว่าเอาท้ายหารในสี่เนาะเอาท้ายหารในสี่หลังจากได้เท่าไหร่แล้วเราจะแทกจากเกตข้างขวาออกก็ได้จากเกตข้างซ้ายออกมาก็ได้เด้อนี่เราจะแทกออกมาในนี้ สามสิบหก สามสิบเจ็ด หารสี่เนาะ นี่ ก็จะได้อยู่เก้ากับสองขีด โอ้อีตนซอกหากระสั่งมาอ่ะ วันนี้ตัวนี้จะเป็น เส้นห้องกลางก้นเนาะขั้นตอนที่สามเห็นบ่ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามจะไปตามลำดับเลยเด้อทุกคนเด้อวันนี้ขั้นตอนที่สี่เนาะ ขั้นตอนที่สี่ เอาซอกก้นห้างเนาะขั้นตอนที่สี่ ซอกก้นห้างตัวนี้นี่ซอกก้นห้าง ก้นห้างมันจะบ่ตายตัว เอาเจ็ดเนาะท้ายสามสิบเจ็ดเอาเจ็ดเอาข้างละสามครึ่งข้างละสามครึ่งแบบนี้ ขีดหัวเกตไว้แล้ว <laughs> ขีดหัวเกตไว้แล้วเนาะ เพราะว่าไซส์ไซส์ไซส์ตรงนี้มันบ่ไซส์พิเศษปานไหนเราขีดหัวเกตไว้ก็ได้เพราะว่าหัวเกตตัวนี้เราจะเอาอยู่ที่ หนึ่งนิ้ว หลังจากนั้นบัดนี้หลังจากเราได้ ก้นห้างแล้ว ความคันเนาะตัวที่เราอยากรู้บัดนี้ก็คือหัวเกตเนาะหัวเกตหัวเกตหัวเกต ให้เอา แอวมาลบให้ท้ายบัดนี้นะ แอวลูกค้าสามสิบ ที่จริงแอวเพิ่นเซาเก่าเครื่องเลยเมื่อก่อนไซส์เพิ่นเซาเก่าเครื่องแต่ว่าเพิ่นอวบขึ้นจักหน่อยนะเลยย้ายให้เพิ่นเลยนี่ดัดแปลงให้เพิ่น แอวสามสิบท้ายสามสิบเจ็ดยาวเซาเจ็ดนุ่งเบื้องขวาก้นตุ้ยต่ำแหน่จักหน่อยเนาะ หัวเก็ตเออลืมกันอยู่เจ็ดนิ้วสำหรับหัวเก็ตเนาะให้ไปเอาอยู่หน้าที่เจ็ดเออให้ไปเอาอยู่หน้าที่เจ็ด เอากระปืนมา โอเค แล้วเราก็มานำเบิ่งเนาะท้ายลื่นแอวเจ็ดนิ้วเออเอาเท่าใด เราก็มาขีดเลยจ้า วางตัวนี้ใส่เลยเนาะเออเราบ่จำเป็นต้องวางเลขหนึ่งใส่ก็ได้ได้เราบ่จำเป็นต้องวางเลขหนึ่งใส่ก็ได้เพราะว่าห้องแต่ละห้องนี่มันก็เท่ากันอยู่แล้วเนาะมันเท่ากันอยู่แล้วเราจะวางอยู่จุดใดจุดใดก็แล้วแต่ วางอยู่นี่เออเราจะเอาก็เอาเลย มันมีตัวเลขเท่ากันอยู่แล้ว บ่อยากเท่ากัน นี่ ก็ถือว่าแล้วสำหรับหูเกตเธอเห็นบ่ง่ายแห้งเนาะโอ้ยหยิบซิ้นแบบใดให้ไวก็ต้องหยิบซิ้นแบบนี้เลยเด้อแบบมีคู่มือเลยทุกคนเลย แอลสามสิบเนาะแม่หนูจะเอาอยู่ที่สี่กับสองขีดเออถ้าว่าเอาสี่มันจะมันจะโจโพดเนาะห้องเกตนานี่มันจะโจโพดเฮาตัวนี้ห้องนี้ย้ายได้ตามใจเนาะห้องนี้ก็ย้ายได้ตามใจคือกันเด้อทุกคนเด้อบ่ได้ตายตัวเด้อผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนแล้วก็กดติดตามแม่หนูเด้อ นี่แช่เอาไว้เบิ่งเด้อสูตรง่ายแห้งเนาะอยากยิบไวบ่อยากโซ่สมองบ่อยากปวดหัวต้องคู่มือเล่มนี้เลย สูตรง่ายตอบโจทย์มือใหม่มือเก่ามือใหม่ที่บ่ถนัดมือเก่าที่ยังบ่เก่งยังปวดหัวยังโซอยู่จัดเลยทุกคนเลยได้ปึ้มหัวนี้ไปมั่นใจขึ้นกล้ารับลูกค้าได้ปึ้มหัวนี้ไปโอ้ยยิบเครื่องแบบบ่ต้องปวดหัวเลยบ่ต้องโซ่สมองนี่เพราะว่ามันง่ายเลยเนี่ยง่ายๆเลยคราวเดียวแล้วแหละเนาะบ่แม่นเรื่องยากอีกต่อไปได้เจ้าไปไซได้กับทุกๆไซอีกบัดนี้เจ้าบ่ต้องห่วงว่ามาฮอดขั้นตอนนี้เฮ็ดจั่งใดต่อแม่หนูฮอดขั้นตอนนี้แล้วก็ขั้นตอนโซ่ความกว้างให้เอาตามหน้าที่สี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบเนาะเฮาก็ปืดไปโลดวันนี้นะฮอดขั้นตอนขีดหัวเกตเลยนี่ฮอดขั้นตอนที่สี่สิบแปดเออก็ให้ไปเบิ่งหน้าที่สี่สิบเก้าแล้วก็ไปเบิ่งหน้าที่ห้าสิบไปโซ่ความกว้างแล้วก็ไปโค้งหัวแล้วก็ไปเข้าหัวเรียบร้อยเออเข้าหัวอยู่พี่นี่หน้าที่เข้าหัวนี่จะเป็นตัวนี้เออวิธีเข้าหัวให้แบบไหนเด้เด้วางแพร่แข็งอะไรเข้าหัวอะไรมันก็ถือว่ามันจะง่ายแห้งเนาะง่ายแห้งพี่น้องเอ้ยบ่เคยบ่คิดว่าสีคิดสูตรได้ง่ายป่านนี้นะบ่คิดว่าตัวเองสิพิมพ์ปึ้มออกมาได้ซ้ำเนาะตัวหนังสือเป็นคนตัวหนังสือที่ขี้ลายแห้ง <laughs> บ่เก่งในการแต้มอันนี้ถือว่าแล้วแล้วเด้อทุกคนเด้อถ้าลูกค้าถ้าว่าเจ้าไซอย่างกะย่าเนาะให้เจ้าลงเกตแรกนี่หรือเจ้านั้นเอาท้ายหารในสองได้ท้ายหารในสองแล้วก็มาหารในสี่แล้วก็แทงออกมาเนาะแล้วก็มาสอกเกตห้างแล้วก็หาหกเกตเท่านั้นแล้วก็จบเนาะก็ไปเฮ็ดตามปึ้มต่อๆไปเลยหรือว่าในกรณีที่ลูกค้านุ่งเบิ่งซ้ายไปขวาเนาะเบิ่งซ้ายไปขวาเฮ็ดแบบใดเฮาก็ย้ายเกตตัวนี้เออปกติบ่นั้นซินนี่มันจะต่อกลางอยู่ในนี้เนาะนี่ต่อกลางอยู่ในนี้ขวาไปซ้ายเฮาย้ายประมาณ สองสาม นิ้ววันนี้ลูกค้านุ่งซ้ายไปขวาเฮาก็ย้ายย้ายเกล็ดเหล็กนะมาใส่นี่เออย้ายตัวนี้นะมาเป็นตัวนี้แล้วเฮาก็ไล่มาปกติสูตรเดียวกันกับตัวนี้ตั้งแต่เฮาวางเกล็ดเหล็กแล้วก็เฮาไล่คนละผ่าทางเนาะคนละผ่าข้างหมดเท่านั้นทุกคนวิธีการแม่นอันเดียวกันเลยเนาะอันเดียวกันเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันเดียวกันเลยทุกคนเลยแล้วก็ในปุ่มก็มีบอกให้คือกันนุ่งขวาไปซ้ายนุ่งซ้ายไปขวาบอกให้คือกันเนาะทุกคนเห็นเนาะความง่ายของปึ้มเนาะได้ไปแล้วบ่ปวดหัวขึ้นแม่หนูว่าฝนตกได้อยู่ทางพี่นะผ้าห้องผ้าดังอื้อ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 อยู่นี่แล้วก็ตอนนี้ก็หกกอยเพียงน้ำก็มีเด้อทุกคนเด้อมีวิธีหกกอยเพียงสิ้นสองดุสิ้นดุเดียวสิ้นตีนกับเฮ็ดแบบใดก็มีให้คือกันนี่บ่ต้องห่วงสร้างมือใหม่อยากกันยิบซายิบสิ้นแบบสบายสบายง่ายๆนะจัดไปเลย บ่ปวดหัวแน่นอนเนาะ มีครบแบบนี้เลยเนาะผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์ให้เด้อเดี๋ยวแม่หนูจะไปแล้วนะจ๊ะมาอธิบายให้เบิ่งคร่าวๆแบบนี้เนาะวิธีหยิบเก็ตมีอย่างต่างๆก็เบิ่งคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดใจกดแชร์ให้แม่หนูเด้อเนาะขอบใจบ๊ายบายวันนี้ไปแล้วมาไวไปไว